สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพามาเจอกับรถครอบครัวอีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นคันนี้เลย Hyundai H1 รุ่น Top Deluxe นะคะ คันนี้มาในปี 2020 นั่นเองคุณลูกค้ารถใช้น้อยมากๆ เพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับรถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลย ประวัติชัดเจนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยจะสวยน่าใช้อย่างไรกันบ้างเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาดีด้วยคุณลูกค้า มาในปี 2019 นะคะคันนี้ เรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากระจังก่อนเลยเนาะหน้ากระจังตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวเชนแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็มาด้วยกล้องรอบคันเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Top Deluxe นะคะ เป็นรุ่น Top Deluxe ก็กล้องมาให้หมดแล้วเนาะตัวถังเดิมๆตะเข็บเดิมหมดนะคะเมนอาร์คเดิมหมดเนาะ ถัดมาคุณลูกค้าถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัวล้ออัลลอยของเราบ้างล้ออัลลอยของเราเนี่ยก็จะเป็นสเปคเดิมจากศูนย์เนาะแล้วก็ได้ยางเป็นยางใหม่ด้วยนะคะยางใหม่ปี 2022 ซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยคือดอกยังเต็มๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวกหนวดกุ้งอะไรเงี้ยก็คือยังเต็มๆอยู่เลยนะคุณลูกค้าใครหาอยู่เนี่ยซื้อไปใช้เนี่ยยางเซ็ตเนี่ยนะคะ ใช้อีกประมาณ 2 ปีสบายๆเลย ดูด้านข้างกันไปแล้วคราวนี้ก็คันนี้นะคะมาพร้อมด้วยคิ้วกันศาสตร์แล้ว แล้วก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า เพราะว่าถ้าเป็นรุ่น Top Deluxe เนี่ยเขาจะให้มาด้วยกล้องรอบคันหมดแล้วนะคะ กล้องรอบคันหมดแล้ว แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วย แล้วก็คันนี้นะคะ มีแถมฟรีในส่วนของตัวบันไดไฟฟ้า อันนี้คือแต่งมาเพิ่มนะคะ ตัวนี้แต่งมาเพิ่มนะมูลค่าหลายหมื่นบาทอยู่นะทำให้เวลาขึ้นลงเนี่ยขึ้นลงง่ายมากยิ่งขึ้นนะคุณลูกค้าเวลาถ้ามีบันไดไฟฟ้า ไม่งั้นถ้าเวลาเราลงเนี่ยเราจะต้องก้าวระยะยาวบางทีมีผู้สูงอายุหรือเด็กอะไรเงี้ยจะ ขึ้นลงลำบากนะคะ แต่ว่าถ้ามีบันไดเนี่ยก็ ก้าวง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสั้นเขาเรียกว่าอะไรระยะการก้าวมันแคบลงนั่นเองเนาะ เมนอาร์คเดิมๆหมดนะคะเมนอาร์คเดิมๆตะเข็บเดิมหมด แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประวัติการเข้าศูนย์กันคุณลูกค้าคันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ประมาณ 50,000 กิโลเมตรเนาะก็คือลูกค้าคนแรกเนี่ยออกมาจากที่ศูนย์ฮุนไดบางนานั่นเองเนาะ นี่นะคะก็ประวัติชัดเจนเข้าระยะเช็ครอบหมื่นกิโลแรกเนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ประมาณ 4,000 กว่ากิโล ใช่ไหมหญิงดูถูกเนาะแล้วก็เช็คระยะ 20,000 โลเนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ประมาณ 12,000นะคะเช็คระยะ 30,000 โลเนี่ยเลขไมล์อยู่แค่ประมาณ 21,000 เช็คระยะ 40,000 โลนะคะ เลขไมล์อยู่แค่ 30,000 โล ระยะ 50,000 เลขไมล์อยู่ประมาณ 40,000 โลนะคะ แล้วก็ระยะ 60,000 เนี่ย ตอนนี้ก็คือเพิ่งเข้าไปนั่นเองเนาะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ชัดเจนมากๆนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการหารถยนต์ Hyundai ใช้งานก็หญิงนำเสนอเป็นคันนี้อีกคันหนึ่งเลยเนาะ ภายในห้องโดยสารไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แล้วก็ทีวีจอหน้าเนี่ยมาพร้อมด้วย Navigator กล้องรอบคันหมดแล้ว แล้วก็ Hyundai รุ่น Top Deluxe จะมาพร้อมด้วยทีวีจอกลางด้วยเช่นกันนะคะ ทีวีจอกลางด้วยเช่นกันนะคะ พี่สตีฟบอกสวยครับขอบคุณนะคะ ใครสนใจหารถครอบครัวใช้งานนะคะ โดยเฉพาะ Hyundai เนี่ย ตอนนี้ที่ร้านหญิงมีร่วมประมาณแบบเกือบ 20 คันเลยนะคะ มีทางรุ่น 11 ที่นั่ง แล้วก็มีทางรุ่นที่เป็น 7 ที่นั่งด้วยนั่นเองเนาะ คันนี้มาพร้อมด้วยผ้ายางเข้ารูปลายกระดุมแล้ว เดี๋ยวปิดประตูให้ดูว่าบันไดไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะปิดไปพร้อมกันกับประตูสไลด์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ท่านไหนหาใช้อยู่ก็มาดูได้เลยนะ ตอนนี้ที่ร้านคือเนืองแน่นมากๆดูกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังด้วยว่าฝาท้ายเป็นยังไงกันบ้าง เป็น Hyundai H1 รุ่น Deluxe นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Deluxe มาครบคันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้าง นี่เลยนะคะ ด้านท้ายไม่มีริ้วรอยนะคุณลูกค้าฝาท้ายเดิมนะคะ ฝาท้ายเดิม ไม่มีริ้วรอยโดนไขหรือเปลี่ยนฝาท้ายมาแต่อย่างใดนะคะ ตอนนี้ Hyundai คือแบบมีแทบทุกสีเลยนะ มีสีขาว สีขาวก็เป็นรุ่น Grand Starex เนาะ สีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำตาล มีทุกสีคุณลูกค้า อ๋อ แล้วก็คันนี้นะ คันนี้มีติดฟิล์ม V-Kool มาด้วยนะคะ ถามว่าฟิล์ม V-Kool ดียังไง หลาย ๆ ท่านที่ใช้รถยนต์เนี่ยจะรู้ว่าฟิล์ม V-Kool เนี่ยหนึ่งราคาเขาจะค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าสูงแล้วช่วยในเรื่องของ คือมันจะมีความใส แต่ว่ามันกันความร้อนได้ดีนะคะสำหรับฟิล์ม V-Kool ฝั่งนี้ก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยเลย แล้วก็คันนี้มาพร้อมด้วยบันไดไฟฟ้าสองฝั่งเลยนั่นเองเนาะ มาพร้อมบันไดไฟฟ้าสองฝั่งเลย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ดู รถบ้านมือเดียวนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดในส่วนของตัว ทีวีจอกลางให้ดูด้วย เดี๋ยวขึ้นบันได บันไดสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยถามว่าได้ใช้งานไหม ถ้าเขามีแต่งมาถือว่าคุ้มมากนะ เพราะว่าวันนั้นลูกค้าฝากหญิงเช็คราคาอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นอะ แพงอยู่นะบันไดสไลด์ข้างเนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ทีวีจอกลางมาให้ครบคันหมดแล้ว ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวมอเตอร์เนาะถ้ามาจากศูนย์นะคะ เขาก็จะแจ้งว่าห้ามดึง ก็คือต้องกดด้วยมอเตอร์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ทีวีจอหลังเนี่ยจะเชื่อมต่อกับทีวีจอหน้านะคะ ก็คือตอนนี้จอหน้าเปิดเป็นเนไว้ จอหลังก็จะเป็นเนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราดู entertainment หรืออะไรเงี้ย ก็คือจะใช้เป็นหน้าจอตัวเดียวกันเลย เวลาปิดก็ง่ายๆนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวปิดให้ดู แต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นจอที่มาจากศูนย์นะคะ เวลาถ้าเกิดว่ากดปิด หรือดับเครื่องอะไรเงี้ย จอเขาจะปิดให้อัตโนมัติอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันอีกทีนึงอ่ะ คันนี้มีแถมมาด้วยบันไดสไลด์ไฟฟ้าข้างสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวกดกล้องรอบคันให้ดูด้วย คันนี้มีประวัติเช็คศูนย์ประวัติชัดเจนมากๆนะคะ ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่เคยมีจมน้ำนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ยก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิม เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้เช่นกันนะคะ คันนี้ตอนป้ายแดงเนี่ย1.7 ล้านกว่านะคะ1.7 ล้านกว่าวันนี้ราคาดีด้วยเดี๋ยวรอฟังราคากันนะ ตอนนี้นะคะเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 50,795 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งคันนี้เนี่ยก็แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้ด้วยนะคะ ก็คือเปลี่ยนระยะครั้งถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 กิโลเมตรเลย ใช้ต่อได้ยาวๆกันไปเลยนะคะ อีก 10,000 กิโลเมตร ออปชั่นมาให้ครบคันหมดเลย ตะเข็บเดิมๆ ได้แถมเพิ่มเป็นบันไดไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่น Deluxe เนี่ยเขาก็จะมีเบาะร้อนเบาะเย็น มีระบบมาให้ทุกอย่างแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยป้ายแดงแพงสุดเนาะ ประตูสไลด์ไฟฟ้ากล้องรอบคัน ได้เป็นยางใหม่ปี 2022 ใช้ได้ต่อยาวๆอีก 2 ปีได้เลยเนาะ ใช้แบบสบายๆนะคะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของราคากันบ้างคุณลูกค้า คันนี้ย้ำอีกทีนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Hyundai H-1 รุ่น Top Deluxe นั่นเอง คันนี้มาในปี 2020 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถบ้านมือเดียว ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะ แล้วก็ได้แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ 10,000 กิโลเมตรเนาะ ได้ยางใหม่ปี 2022 ใช้อีก 2 ปีสบายเลย แล้วก็ได้เป็นบันไดสไลด์ข้าง เป็นบันไดไฟฟ้านะคะสองฝั่งเลยทำให้ขึ้นลงสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ โดยเฉพาะว่าถ้าบ้านไหนมีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการพาคุณพ่อคุณแม่ขึ้นไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ช่วยได้เยอะจริงๆเนาะ คราวนี้นะคะเราก็มาถึงในส่วนของราคากันบ้างคุณลูกค้า คันนี้นะคะ ตอนนี้มาจากโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,369,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1,369,000 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้คุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากฟรีดาวน์แล้วจะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 22,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้เนี่ยรีบทักมาสอบถาม หรือมาจำล็อกรถไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนต้องการหารถยนต์ Hyundai H1 นะ หญิงเรียนเชิญมาเยี่ยมชมที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเลย เพราะว่าตอนนี้คือมีรถให้เลือกสรรเยอะมากนะคะ มีทั้งโฉมนี้แล้วก็โฉมตัวเชนตัวสุดท้ายคือเนืองแน่นมากๆ มีให้เลือกสรรเยอะแน่นอน มีครบทุกสีนะคะ หารุ่นไหนอยู่ทักมาสอบถามได้เลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหญิงจะขอจบไลฟ์คันนี้ไปก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหญิงจะพาให้ดูอีกคันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวหญิงจะมาไลฟ์ให้ชมอีกช่วงหน้านะคะ ก็คือเป็นคันนี้คุณลูกค้า คันนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึง คันสีดำข้างๆกันนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงหญิงจะมาไลฟ์สดให้ดูโน้ตท่านไหนหาอยู่ก็รอติดตามชมได้เลยนะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นโฉมเชนตัวสุดท้าย ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Staria นะคะ แต่ว่าตัวรถเนี่ยก็คือเป็นปี 2020 เหมือนกัน แต่ว่าหน้ากระจังขีดๆตัวนี้มันจะเป็นตัวโฉมเชนเนาะ คันนี้ราคาเพียง1,200,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจเนี่ยรอติดตามชมกันได้เลยนะ1.2 ล้านเนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โลนะ รอฟังกันเลยนะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยวหญิงขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาพาชมคันนี้อีกทีหนึ่งในอีกสักครู่นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย